256 บ่ เลขไทยเนาะ อ๋อ เลขไทยเด้อ
เลขลาว
ฮะ
ลาวหรือเลขไทย
เออ เลขลาวเลขไทยนี่ เพิ่นเดียวแล้วนี่ กุมารน้อยเลี้ยวแล้ว 256 อาจารย์เก้ง อาจารย์เก้ง
หลานแม่ยายยืน
หลานแม่ยายยืน เพิ่นเดียวเลขแล้ว 256 เด้อ เอฟซี เลขไทย เลขไทย ลูกใคร
ทอดป่ะ อันนี้
ไปถือเอา ช่อได้ยินอยู่บ่
ไว้นี่แหละของอีช่อมันต้องเอาไป บ่ได้หนา ปานอยากมานี่ แม่เล่าพันได้มานี่ ส่งตัวแทนมาก่อน
ครับ มา มา ให้กินนะ อย่าทานกินได้มา สวัสดีครับ เอฟซี พ่อใหญ่ทาพาเลาะเนาะครับ มื้อนี้สิได้มาเฮ็ดทางเนาะครับพี่น้อง มาเฮ็ดทางอยู่ถ้ำพระเนาะครับ เพราะว่าถ้ารถแก่ดินเพิ่นก็บ่มาเนาะครับ สิมาเบิกป่าเพ็กเนาะครับพี่น้อง เฮ็ดทางให้คนย่างมาหาหน่อไม้หน่อตอก เฮาให้พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าเพิ่นย่างสะดวกสบายเนาะครับพี่น้อง มีกุฏิพร้อมเด้อครับพี่น้องเด้อ มีกุฏิสองหลัง นำทีมโดยพ่อใหญ่ทาพาเลาะเนาะครับ เพิ่นได้คุมงานให้เฮ็ดทางเก่า แต่กี้ก็ดุดเทื่อนึงแล้วครับ แต่ว่ามันกกเพ็กมันขึ้นคือเก่าครับ นี่ มาเบิ่งครับ เบิ่งนำกันครับพี่น้อง มา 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 เบิ่งนำกันครับ มันถืกฮอมเก่าอยู่บ่
กำลังหาอยู่ หลงหม่องแล้ว หลงหม่องแล้ว
นี่ขอนไม้มันล่มเด้
ไม้ยางมันจิก
บ่นะ
ไม้ยาง
ไม้อันอีทั้งไม้บักเหลื่อม กอกเหลื่อม หม่องเก่าพี่ห้อย หม่องเก่าพี่ โอ้ หกขนาดเนาะ
ลงไปนี่แม่นบ่
แม่น เพราะว่าแม่นพุ่นน้องมันอยู่พุ่นน้องเนาะ พุ่น แม่น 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 ต้นนี้แหละนี่ ไปหาต้นยูคานี่ ไม้บักเหลื่อม ไม้บักกอกเหลื่อม แม่น
เนาะ ไปใส่กกขะยอม
แม่น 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 ไปใส่กกขะยอมน่ะ เบียด เบียดกกจิกหน่อยนี่ไปนี่ นี่ หอย เบียด เบียดกกจิกหน่อยนี่ หอยนี่ ฮอมยูคานี่ ฮอมต้นยูคา เออ ใส่กกจิกหน่อย ไปใส่กกขะยอมน่ะ
มันลงทางที่มันอันนั้น
มันหกแฮง
โอ้ มีลมแถวนี้ โอ้ มีทางต่อทางแซนบ่
ทางแล้ว แล่นไปมันล่มซะก่อน
เออ ให้มันล่มไปซะก่อน เป็นพอร์ตไปซะก่อน เอาปล่อยมาเลยกูว่า เอามาคือบ่สั้นปานนี้ หนทางบ่หั่นน่ะ
โอ้ย ก็บ่
อันนี้คือสั้นแท้ลงมานี่
สั้นเลยเนาะ
แม่น แม่น
เออ แต่กี้แมคโครเฮ็ดเนาะ แมคโครเฮ็ดมันแปนได้
บ่ได้ แต่กินเป็นทางได้ แต่ของรถติดมาเป็นทางก็เติบมาอยู่ บ่ได้ไปสอน
ไม่ล่มใจบ่
แม่น
ว่าไม่จิกบ่หั่น บ่ได้เงาจิกเลยแม่นบ่
พูน เงาตัวเทิงนั่นเด้ ปลายมันเด้นี่
ค้อนจิกเป็นนี่ได โอ้ สิได้พื้นแล้วบาดนี้ งาจิกสิแม่นเด้อ ตัดยางมัน
ลักตั้ง ลักตั้ง ไม่ยังตัวนี้
ไม้ประกอบเหลื่อม
เหลื่อมหมดตัวนี้
ตัวนี้ไม้จิกนะ ไม้
โอ้ ไม้จิกแล้ว
ไม้จิก เพราะว่าต้นมันอยู่ข้างอุ้มตัวนี้
แม่น ไม้ตายเนาะ
มันตายพายตะกี้นะ
ว่าไฟไหม้บ่ยังล้มนี่ แม่คนเที่ยวเถื่อเนาะ
โอ้ ไวขนาดได้หน่อเพกนี่ได้ บ่ปีหนึ่งสมปีหนึ่งเลยได้หน่อเพกนี่ หักขึ้นเทิงเลยบาดเท่านี้ เดหัวลงลุ่มบ่ได้ลงห้องเลยนะ หักไปใส่กกขยอมพุ้น ไปเลยดิ บ่ต้องถามหาดอก รถกอปีน มันของกันไปโลดแหละ ยามหนาวจะมาตัด โอ้ จะเครือยังเครือยาเนาะ บ่แม่นอ้อมต้นเปื่อยผัวเฮาเฮ็ดน่ะเหรอ
มันยังทรายยังอันนั้นเป็นรถน่ะ ดู โอ้
เออ นี่เฮ็ดมาฮอดนี่ก็ได้ดอกนี่
เอาลงที่ได้เป็นแม่พี่
บ่
เอาลงไปทอด
เออ ไปฮอดกกเปื่อยนั่นก็ได้
เออ ทางอันไหน บ่ แต่เขามันฮอดนี่แหละ ทางเอาลงไปใหม่ฮอดนี่ ให้มันหักก็ตะลุมมันนะ หักก็ตะลุมนะ
หักตัวใดตัวมันลุกขึ้นมานะ
เออ
มันเลยหับได้ มันเป็นสูง
โอ้ย ลงได้อยู่ดอก ดูนี่เลย ลงได้อยู่นะ
ดีเด้อ มันสิถอยได้นี่ เนาะครับพี่น้อง เฮ็ดทางครับ เฮ็ดทาง ทางเก่านี่แหละ หากแต่ว่ามันต้องเฮ็ดใหม่ครับ หญ้าเพกกินหมดแหละ ตัวนี้ก็ทางลงมาคือกันครับนี่ ทางลงมาถ้ำคือกันครับ แต่ว่าเฮ็ดทางให้รถลงมาแก่หินแก่ทรายลงมาได้ครับนี่ นำทีมโดยพ่อใหญ่ทาครับ
อันไหน
ทีมงานพ่อใหญ่ทาพาเลาะ โอ้ย ฮังมิม ฮังมิม
อ่ะ ต่อยเอา
เอาไหม
โอ้โห สิพันเอานี่
เดี๋ยวอะไรมันออก
โอ้ย มันแก่แล้ว
บ่แก่แล้ว ในหัวน้ำ หัวลาย หัวน้ำลาย หัวน้ำนะ
เอาไปเลย เอาไปเลย ตัดแล้วก็หิ้วโลด
โอ้โห ครับ ฮังมิมเด้อ ฮังมิมเด้อ พู้น โอ้ย
โอ้ย เจ้าก็ถิ่มลูกเตะนะครับ โอ้ย อย่าแก่แหละ แต่ว่า
บ่แก่แล้ว โอ้ย น้ำหลายขนาด น้ำ น้ำเยอะแยะ น้ำ อ้าว ถ่ายเอา ฮังมิมแท้เลย
ฮังมิม ฮังมิม
ของแท้
ของแท้พี่น้อง ของแท้ พู้นได้ของดีแล้ว
ได้โจกหนึ่งแล้ว น้ำหลายแต่แม่พู้น
หลายแล้วน้อง มันเต็มอยู่
ได้โจกหนึ่งไว้ได้พู้นนะ
โอ้ ไปให้อาจารย์มิตรได้ไหม
ออกไปก่อนหนึ่ง เห็นไปเฮ็ดทางใหม่ บ่ไปใส่ดอก เคยอยู่
<laughs> ของแท้แล้วก็ของปลอม เบิ่งก่อน ยามันแล่นลงห้วย
โอ้ ระวังได้ ต้นนั้น ต้นนั้นชันแท้ได้ อัน มันชันแท้ได้ <laughs> มันชันแท้ได้นั่น ชันแม่นบ่ห้อย
มันต้องเอาทั้งลุ่มมา ไล่ทั้งลุ่มมาหาคนเลย
แม่น
เออ
ตัวนี้ดุดดินตัวนี้ลงโลดนี่ ดุดดินตัวนี้ลงเป็นโศกโลดนี่ ถมตัวนี้ไปนี่
มันลามไปเลยแม่นบ่
แม่น
ให้มันถมไปโลด
แม่น ดุดดินตัวนี้โลด ห้อย ห้อย ไล่มาแต่ไกลๆโลด ห้อย ไล่มาแต่ไกลๆโลด ไล่มันเป็นโศกโลด ไล่มากองไว้ กองไว้ กองไว้ ให้มันรถแล่นลงได้นี่
โอ้ย ลงได้อยู่แล้ว มันหาบอยู่ ของหลุมมันหาบอยู่ได้
แม่นบ่
มันสั้นจะหมดเดียว เดี๋ยวมันผมมันก็หาบอยู่
ก็จังว่านั่นละ เธอไล่มาออกไกลๆโลด เป็นได
แ
ล่นมาก็ได้อยู่ หากแต่ว่านั่น
ถ้าแม่นรุดมันจะสิ
แต่ว่าต้นนี้มันอยากงออยู่นี่
เออ
เออ
บ่ เขาไม่เฮาไล่มาแต่ที่ว่าไล่มันไล่
เออ ก็ให้เธอไล่มาใหม่ติ
ไล่มา มาหักว่าต้นนี้ ต้นนี้
ถ้าว่ารถลงได้นะ มันสิลงมานี่ ดุดออกไปโลดนี่
เออ แม่นอยู่ เขาลงมาได้ ได้ ได้หักแต่ตามเรื่องนะ
เฮ็ดทางครับ อ้อมห้วยท่มครับ เฮ็ดเป็นเขตเป็นแดนไว้ ให้รถมาได้ครับ
กันขึ้นกันไฟนี่แหละเนาะ
นี่นะ ตัวนี้ก็ตัดออกแน่นี่ ทางเป็นทางไหนกว่านี่ ทางออกหัว
เนี่ย ทางจำแน่ตัวนี้
เฮ็ดเป็น เฮ็ดกันฟืนกันไฟครับ เดือน 4 เดือน 5 ครับ ย่านไฟไหม้ศาลาอีกคือเก่า มันหกหลายกับไฟไหม้ยาก รถน้ำ อบต. อบต. มันอยู่ไกล มันอยู่ป่าได้พี่น้องเอ้ย ตัวนี้เฮาต้องทางน้อยได้ไปนี่ พ่อใหญ่ทานี่ ไปหาหินตัวผุ้น หิน 3,300 โบก จั่งหักขึ้นไปเทิงพุ้นบัดเท่านี้ แม่นบ่ ตัวนี้คือห้วยทมเด้อครับพี่น้อง ห้วยทมครับ น้ำบ่ขึ้นปีนี้ครับ พอได้เล่นได้อาบครับ มันคือบ่ลงมา อันนี้ขี้ดินนี่
โอ้ย มันยังบ่เอามาเนาะ
บ่
เอาลงมาบ่ได้ยากเลยหั่น
ให้มันดันลงมาอันนั้นโลด
ดันลงมา
เออ ดันลงมาเลิกๆ โลดหอย บ่ต้องย่านมันเลิกหรอกตัวนี้นะ ดันมาไกลๆ โลด เออ โอเค มาเธอถอยหลังไปพุ่นกัน นำทีมพ่อใหญ่ทาพาเลาะเด้อครับเด้อ เฮ็ดทาง เฮ็ดบุญ เฮ็ดกุศลครับมื้อนี้ สร้างแปลง เฮ็ดทุ่งถนนหนทางครับ สร้างน้ำบ่อก่อศาลาครับ มื้อนี้เฮ็ดบุญ เฮ็ดบุญ จิตอาสาครับ จิตอาสา มื้อนี้จิตอาสา ให้ลูกให้หลานเพิ่นขับรถทอกรถไถ มื้อนี้เฮ็ดทางให้วัดถ้ำพระครับ ถ้ามันเป็นรูปทางไว้แล้วบ่ยากดอก บัดเท่านี้
คันเฮาแล่นอยู่เรื่อย ใครอยู่เรื่อย
เอารถไถเข้ามาก็ลูบให้เพิ่นจักหน่อย ลูบไปเล็กๆน้อยๆ เอาคางกระไตกอก็แก๊กไปแล้วก็แล้วดอก มื้อนี้ได้พากันเฮ็ดเนาะครับ พากันเฮ็ดกันสร้าง สร้างน้ำบ่อก่อศาลาครับพี่น้อง เอาบุญเอากุศล ให้ญาติให้โยมได้ย่างเลาะชมวิวครับ ขึ้นไปทางเทิงก็สิเป็น 300 โบกเด้อครับพี่น้องเด้อ ทางลุ่มก็สิเป็นทางถ้ำฤาษี น้ำตกครับ น้ำตกถ้ำพระครับ ถ้ำพระก็อยู่ช่วงเทิงนี่ครับ นี่ถ้ำพระนี่ครับ ช่วงเทิงนี่ครับ ช่วงหน้าผานี่ครับนี่ ทางพู้นก็สิเป็นน้ำตก ทางพี้ก็สิเป็น 300 โบกครับนี่ ในเขตตำบลโคกสารเฮานี่ ได้อุดมสมบูรณ์ นำทีมโดยพ่อใหญ่ทาเด้อนี่เด้อ หัวหน้า โอ้ โอ้ เออ พอ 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 นี่พี่ บ่อนข่อยยืนนี่ ให้เจ้าถอยหลังไปผูกกระเบิกตัวนี้ไปเลยรถนี่ เบิกพาตัวนี้ไปเลย สวัสดีครับ สุดทางฮอดพี้แล้ว ฮอดหินตีนช้างแล้ว หินงามนะครับพี่น้อง โอ้ ดุดเลาะไปพุ้น 256 บ่ เลขไทยเนาะ อ๋อ เลขไทยเด้อ
เลขลาว
ฮะ
เลขไทย
เออ เลขลาว เลขไทยนี่ เพิ่นเดียวแล้วนี่ กุมารน้อยเดียวแล้ว 256 อาจารย์เก้ง อาจารย์เก้ง
หลานแม่ยายยืน
หลานแม่ยายยืน เพิ่นเดียวเลขแล้ว 256 เด้อ เอฟซี เลขไทย เลขไทย
เพิ่นมาทำบุญมื้อนี้
เพิ่นได้มาทำบุญมื้อนี้ นี่เด้หน่อหนึ่งเอาไหม
โอ้ มีการหน่อหนึ่งอีก เอามาเลยเก้ง
บ่กล้าจับหน่อไม้
โอ้ บ่จับหน่อไม้ สิจับให้เดี๋ยวนี้
เขาไปหากันแถวน่ะ
เอา ยังก็ไปได้ลูกนะ โอ้ ได้ลูก
ไหน
พูน ต่อหน้าเจ้าพูน อาจารย์เก่งเพิ่นให้ 256 ครับ ปู่ฤาษี อยู่วัดถ้ำพระเด้อ นี่
เห็นอยู่
เนาะครับ ก็ได้เฮ็ดทางบุกเบิกแป้นนะครับ กันไฟป่าพร้อมครับพี่น้อง กันไฟป่าพร้อม โบกแหน่กะอย่ามันครับ เพราะว่ารถไถมันเฮ็ดก็เฮ็ดยากครับ เพราะว่าป่าเพ็กครับพี่น้อง บุกเบิกไว้เป็นรูปพางซื่อๆ ครับ คนแป้นจักหน่อย เด้อพี่น้องเด้อ เข้ามาเบิ่งคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเด้อครับพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจแก่พ่อใหญ่ทาพาเลาะ มื้อนี้เพิ่นได้เป็นจิตอาสา ได้สร้างน้ำบ่อก่อศาลาครับพี่น้อง เฮ็ดถนนหนทาง กันภัยพื้นภัยป่าครับพี่น้อง ป่าเพ็ก ครับ สวัสดีครับ